ลุยป่าลุย โลกลุยพงเข้ามาหา เจ้าของช่อง นักตกปลาพาแซบครับ เห็นก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการตกปลา เราก็มาดูสักหน่อยว่า สถานที่เป็นยังไงบ้าง บ่อตกปลาที่ว่าเนี่ย วันนี้แวะมาเยี่ยมน้าเขาหน่อยโอ้โหดูสิครับท่านผู้ชม ทางเข้าหมาย สุดจริงครับ นี่ใจไม่รักจริงไม่มานะเนี่ย โอ้ เข้ามาได้ยังไงเนี่ย ฮะ สุดยอด มุดป่ามา เจอแล้วครับ บุกป่าฝ่าดงเข้ามาถึงเจอแล้วครับเจ้าของช่อง
สวัสดีครับผม
นักตกปลาพาแซบครับ เซียนปลาดับแนว
ครับดับแนวเบิดละปลากระไดพี่น้องเอ้ย
ผมเพิ่งมาเห็นสถานที่จริงวันนี้มาเยี่ยมน้าเขาหน่อย
นี่ครับผลงาน
โอ้โห
พอได้ทอดอยู่ครับ
สุดยอดเลยครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งเจ็ดโมงครับ
โอ้ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาคนนี้สมชื่อจริงๆ ปลาสูญพันธุ์ปลาดับแนว บรรยากาศที่คุ้นเคย ไม่ได้มานานมากเลยรถ เจ้าของช่องนักตกปลาพาแซบเนี่ย บรรยากาศที่คุ้นเคยทักทายเพื่อนหน่อยเป็นยังไงบ้างโตขึ้นเยอะเลยเนี่ยเนี่ยฮะเป็นหนุ่มละ มีเมียยัง หรือมีผัว <laughs> ทำหมันเหรอ ไปช่วยลูกพี่มันตกปลาหน่อยไป จะเดินเข้าไปไหวไหมเนี่ยอยู่ไกลเหลือเกิน ท้ายบ่อนู่น พวกหน่อย ดูทางเข้าสิครับ ดูทางเข้าบ่อ ทางเข้าหมายตกปลาครับวันนี้จะไปหา นักตกปลาพาแซบ เดินเลาะริมตลิ่งเข้าไปนะโอ้อยู่ท้ายบ่อเลย โอ้ ตัวเงินตัวทองจะลากลงน้ำไปกินไหมเนี่ย ตกน้ำแล้วยุ่งเลย อือหือ สรรหาเข้ามากันจริงๆ โอ้โหไม่ลกจังเลย ไปยังไงเนี่ย ทางเข้าหมายครับท่านผู้ชม โอ้โหบรรดาเซียนก็มากันอย่างนี้เหรอ โอ้โหทางเข้าครับ ทางเข้าหมายครับท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆนะการ นักตกปลาพาแซบ ลุยมาลึกขนาดนี้เลยสุดยอดไหมล่ะครับ เข้ามาลึกขนาดนี้เลย นี่คือสภาพหมายครับ สุดจริง ได้ยินเสียงแว่วๆแล้ว โอ้โหอยู่ โอ้ บุกป่าฝ่าดงเข้ามาถึงเจอแล้วครับเจ้าของช่อง
สวัสดีครับผม
นักตกปลาพาแซบครับ เซียนปลาดับแนว
ครับดับแนวเบิดละปลากระไดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เพิ่งมาเห็นสถานที่จริงวันนี้มาเยี่ยมน้าเขาหน่อย
นี่ครับผลงาน
โอ้โห
พอได้ทอดอยู่ครับ
สุดยอดเลยครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาแต่เจ็ดโมงครับ
โอ้ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาคนนี้สมชื่อจริงๆ ปลาสูญพันธุ์ปลาดับแนว
ปลาสีดับแนวเบิดละพี่น้องเอ้ย
นักตกปลาพาแซบครับนักการครับผมวันนี้ขอบคุณครับนะครับผม
ครับครับครับ
ครับ
ลงครับมาหักปวดเนาะ
หลังจากบุกป่าดงดิบเข้าไปหาเจ้าของช่องนักตกปลาพาแซบครับ อยู่ท้ายบ่อ ผมก็ได้เวลาต้องกลับแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้มีงานออกไปข้างนอกเจ้านายเรียก สุดจริง ดูทางดีครับ ใจไม่รักจริงนี่มาไม่ได้นะเนี่ย บุกป่าฝ่าดงก็ไปในหมายท้ายบ่อ เดี๋ยวจะเดินตกขัดบ่อนะเนี่ย โอ้ ก็จะลุยเข้าไปถึงท้ายบ่อได้ วันนี้ ได้บรรยากาศแค่นี้แหละครับ เดินลุยบ่อเข้ามา เราก็จะต้องกลับแล้วล่ะทีนี้ต้องรีบไปทำงานต่อครับวันนี้วันอาทิตย์ เจ้านายเรียกใช้งาน โอ้ มุดป่าน้ำก่อน สุดยอดเลย นี่ไม่ใช่ของเล่นๆนะเนี่ยรกจริงๆ โอ้โห หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดออกมาถึงถนนแล้ว โอ้ แดดเริ่มแรงแล้วครับ ต้องกลับแล้ว วันนี้ได้แวะมาหา เจ้าของช่องนักตกปลาพาแซบครับอยู่ใกล้กัน ลองมาชมว่า บรรยากาศการตกปลาของน้าเขาเป็นยังไงบ้าง แวะมาชมซะหน่อย กลับแล้วครับหมดเวลาแล้วต้องไปทำงานต่อ แดดเริ่มแรงแล้ว โอ้โห ร้อนจริงๆ แดดสุดๆเป่าแอร์หน่อย